มาแล้วเสียงโลโลคือเสียงปู่ตาเนาะ นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าปู่ผู้ปู่บุญคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ วันนี้ไม่ใช่วันทิ้งวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่เป็นวันที่16วันที่16ที่แม่ครูได้นำต้นผ้าป่ามาร่วมสร้างมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่ที่วัดป่าบ้านมืด มาแล้วเสียงเกี่ยวเกี่ยวมาแล้วเสียงปู่ตาด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีวขาวพร้อมกับองค์ปู่ตา และกับปู่คุ้มปู่บุญคุ้มของเฮาได้นำพามาสักการะกราบไหว้ ปู่ลือฉายาปู่ลือ970 970 970ไม่ใช่972แต่เป็น970มือยืนได้นำผ้าลูกร้าน ได้มารวมเพื่อรวมทางมาเบิกบุญมาเบิกทรัพย์สินเงินทองมาทานด้วยกุญแจเบอร์17กุญแจเบอร์17ได้นำผ้า ได้รวมเพื่อรวมทางจนมาถึงปัจจุบันนี้ ด้วยองค์แม่ครู เปิดจังไดปูดื้อบัดนี้สักการะกราบไหว้คือใครคือว่าเรียบร้อย ร่ำบวงสรวงก็เรียบร้อย รำไหว้ ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่เรา ได้ร่วมเพชรร่วมทางร่วมกินร่วมทานบาดนี้ แม่ครู เห็นสมควรแล้วว่าวันที่16แต่หวยออกวันที่17ปกติมันก็ออก16แต่ว่ามันเพี้ยน หูจักว่าเรียกเพี้ยนยิ้ม
เลขเพี้ยนติปู่
มันก็เพี้ยนตัวจาก16ไป17แต่วันที่17หวยจะออกอะไร ต้องถามองค์ปู่ฤา วันนี้จะพาแม่ครูไปเบิกทรัพย์สินเงินทองที่วังบาดาลจะได้หรือไม่กุญแจจับกุญแจมาเบิก17เตรียมตัว บ่ได้เว้าร้ายใหญ่ห่างจะยืมคือข้างเว้าดุ
ครับปู่
อมมาลุกกุย โอ้จะเปิดว่าคือเขาอมมาลุกกุย
<laughs>
จะเปิดว่าคือก็พอ
อย่าไปเลียนแบบเด้อปู่
บ่เรียนแบบผู้ใดก็คือ มาเปิดแต่ขี้เกียจ
<laughs>
เอาใช้ยาปูตาคนหลอกก็พอเนาะ
ครับปู่
อมมาลุกกุยมาลุกกุย เยี่ยมตัว หามเอากระตามาใส่หาม
เปิดกระเป๋าถ่าแล้วปู่
อีนักปัทมาวาไรตี้พร้อมกับยิ้ม
ครับปู่
พร้อมกับอีนางเก๊แตงโม
ค่ะปู่
พร้อมกับเขียบบักเอ๋ เอาจับตัวอีนักกระตาอย่างนี้ข้าววัดทุกหลายมันบ่ กับบักหอยขังดังแมบ ถนนมือเขาให้วิ่งรถแต่ทำไมไปวิ่งอยู่ข้างทาง เตรียมตัวอยากได้ก็เอารถมาใช้เอาบักหอยขังดังแมบมันทันบ่ล่ะ รถมันทันบ่ล่ะเพิ่นก็ รถบักหอยขังบ่ทันสิ ทัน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 ไปงั้นคือบ่ทัน
สาธุครับ
เปิด อ้าวด้วยบุญบารมีองค์แม่ครู ได้พาลูกหลานได้คือได้สั่งมหาเจดีย์ใหญ่ปูดื้อว่าจังไหนปูดื้อไปลงไปลงไป ผู้ใดลงไปเลย หัวคือลงไปหลายคือ มันเสียวขึ้นมาบ่ไหวบ่ หัวทะลุทะลวง เกินเป้ามันบ่ปูดื้อ ไปเราเดินหน้าให้ลูกหลานเดินตามหลังไป ไป เสียบจึ๊บมันต้องเสียบก่อนเริ่มจะหมุนได้
ครับปู
จะหมุนซ้ายหรือหมุนขวา กลับ หมุนขวา กลับหมุนซ้ายตรง หมุนไปหมุนมาเสียบตัว ป้าดเขายืมมาคือได้หลายคักแน่ค่ะยืม
สาธุสาธุปู
กุญแจเบอร์17เบอร์นี้สำคัญมากนะลูกนะถ้าไม่มีกุญแจเบอร์17ไม่สามารถ จะได้สั่งมหาเจดีย์ใหญ่ได้ ป้าดโทรมาได้หลายคำว่าคู่ มาผมมาเกินไปจะสะอ่อนแค่บัตรที่เนี่ยเอารถแดงพอมาใช้กับตัว <laughs> โอ้ใช้ยา มาแดงปู่ตา เอามาใช้เอามาเต็มรถเลยเลย
ครับเอารถแดงมาใส่ติปู
แม่นคนใช้เลยหามหามคนคอยพอรู้หาม เยี่ยม
ครับ
เอาหามาเต็มเลยเอาหามาเต็มเลย
ครับปู เอาขึ้นทั้งหน้าทั้งท้ายปู
เยี่ยม
ครับ
ได้ขอยืมผู้ชายเยี่ยม เยี่ยมกระดาษเนาะพวกแกคือไปแค่ข้างหลังมันก็เหี่ยกันตัว
ครับปู
เขาก็ใช้ถ่ายมันใส่ตัวใช้
ครับ
ของใช้ถ่ายรถบ่
ใส่เต็มเลยบ่ปู
ก็ยังว่าเต็มเยี่ยมเต็ม ใช่ค่ะมันเต็ม
ครับ
โอ้ถามว่ากุญแจเบอร์17สำคัญเด้อสำคัญอีหลีเด้อขั้นบ่มีกุญแจเบอร์นี้เปิดบ่ออกได้เยี่ยมปะโถมือนี่เปิดง่าย
เปิดบ่ออกกันบ่ปู
ถามว่าปู่ดีว่าไงเมื่อครูได้เยอะไหมได้เยอะมากเอารถมาใช้รถว่าจะ นับบ่ได้หรอกเยี่ยม มันเยอะมาก เอากุญแจเบอร์17เบอร์17มาเปิดแทบทิ้งเงินทองให้แม่ครูได้ร่วมเพชรร่วมทางมหาเจดีย์ใหญ่พร้อมกับแดนสวรรค์แดนนรก แดนสวรรค์แดนนรกบนดินเยี่ยม
ครับปู
สวรรค์บนดิน นรกก็บนดินก็มือใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่ว บุญกุศลแบ่งปันกันบ่มือได้อยู่ที่เราสร้างนะลูกนะเฮาจะคิดทำด้วยจิตทำด้วยใจมันจึงจะได้ บ่มีไผมาบังคับให้คนทำบุญเด้อ
ครับปู
แม่ครูก็ไม่ได้บีบบังคับใครขอให้เกิดจากจิตจากใจลูกร้านที่ร่วมสร้างเนาะลูกเนาะ อาปูที่พ่อใจไปวันนี้บอกม่วงก็ได้กินปุ่นนะเขาบอกม่วงมาให้ เยี่ยมเปื่อยเปื่อยเยี่ยม
ครับปู
จากคนพ่อใจนะคือเยี่ยมมือมือค่ะ
ได้บกม่วงสุกบ่ปู
ปูดีว่าไง บ่ให้จืบไม่คู่บ่ งานวันเกิดไม่คู่วันที่6 มกราคม ก็ให้เราดื้อว่าค่ะให้ได้ ให้เป็นตัวเลขตัวเบอร์เราดื้อว่าค่ะ อยากได้ก็เอารถมาใช้เอาตัวว่าค่ะยืม
ครับปู
อ่ะปูดื้อให้ใช้รถคันไหนกับปูดื้อ ใช้บักเบ้งหรือใช้บักแดงพอ ปูดื้อให้ใช้คันไหนก่อน ขั้นแดงหรือขั้นไหนมือแดงกับดำ มือม้าแดงกับมือม้ามืด ปูดื้อว่าเอาแค่รถแดงรถว่าแค่
เอาใส่รถแดง
อ่ะ เอาแค่รถแดง
สาธุสาธุปู
จ้ะ เอาเห็นพองต้องกันเนาะ
ครับปู
ได้น้ำกันทุกร้านอ่ะ ร่มพัดวือวือมากเลย พัดเอาเงินเอาข้ามมาให้ลูกให้ร้านเนาะ
ครับ
ได้รวมเพื่อรวมขังแล้วลูกเด้
ครับ
อ ด้วยบุญบารมีองค์แม่ครู ได้พาลูกร้านเฮ็ดขังมหาเจดีย์ใหญ่ด้วยบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ ขององค์ปู่ตา และกับองค์ปู่ลือ ปู่ชื่อพระขาวได้นำผ้าได้คือเดินทางด้วยกุญแจเบอร์17เบอร์17แล้วก็17ไม่ขนาดไหนเรื่องบ่มีหยังมากมากคือข้างว่ามากใช้นำมาเข้าอยู่ตา
ปูปู
บ้านกันไหนเรื่อง
ขนท่องขึ้นรถนี่ปูได้น้ำหนาบ่ปูนี่
ขั้นพอบ่น้ำหนานะเรื่อง
ครับ
มันบ่ได้ขางหรอก
สาธุสาธุ
สาธุครับ
บ่จำเป็นดอกต้องเอาเล็กน้อยน้ำหนาน่ะผู้เฒ่า
ปู ครับ
ครับ
น้ำหนาเรื่อง
<laughs> เด็กน้อยมันตัวปู
มันตัวมันตกตัวเนาะ ผู้ไงบ่ตัว
ปูบ่ตัวครับว่าจาปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
คันบ่จำเป็นว่า ถามว่าวันนี้ลูกหลานจะถูกหวยไหมไม่มาเริ่ม
ครับปู
ครับปู
ขั้นผู้ใดคือได้ผู้นั้นได้ แต่ถ้าใครซื้อไม่ได้คนนั้นก็ไม่ได้โอเคไหม
สาธุครับ โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคแปลว่าตกลง กุญแจเบอร์17แค่นั้นคือเปิดคุ้มทรัพย์คุ้มบัตรได้ไม่แค่นี้เลย
ครับปู
ไม่ได้ว่ามากมากใหญ่จะห่าง ขอให้ลูกร้านทุกคนมือโขกมือหยับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุปูสาธ
สาธุสาธุปู
ุ
มื้อนี้ว่ามีทรงไทยเว้ย <laughs> ตัว ดีนะครับ ได้นำผลไม้ครับมาคารวะปู่ครับบ้านเลขที่970นะครับบ้านเลขที่ปูลี่ครับสำหรับยอดผ้าป่ามื้อนี้ก็คือ121670นะครับเด้อครับสำหรับ ปู่บอกว่างวดนี้ครับลืมบ่ได้คือกุญแจเบอร์17ครับผมลืมบ่ได้ก็คือกุญแจเบอร์17ครับ งวดนี้ปู่บอกว่าเอารถคันมาแดงเด้อครับเด้อครับรถคันมาแดงครับมาแก่ครับสมบัติ ที่ปู่ลี่ปู่ตา ผ้าแม่คู่หอมหวนเฮาครับลงไปเอาขึ้นมาแต่วังบาดาลเนาะครับเนาะครับลงไปเอาวังบาดาลครับ ครับ เอารถคันมาแดงมาแก่เอาครับแต่ว่าปู่ออกหนานะครับปู่น้ำหนาปู่ตาเฮาน้ำหนาครับผมปู่ตาน้ำหนากับปู่ลี่ครับผมปู่ก็เป็นเก้านะครับ917ครับผม1716นี่คือปู่ให้ตั้งแต่มือต่องวดแล้วนะครับเด้อครับปู่ต่ออายุให้แม่ครู่916ปี917ปีครับอย่าลืมครับเฝ้าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผม รถมาแดงลืมบ่ได้มื้อเช้านี่ก็บังเอิญครับแต่ตี4ตี4กว่าตี5เนาะครับแอดยิมก็ไปเซ็ตรถคันมาแดงแล้วก็คันเบนซ์ของแม่ครู่ครับเบอร์10 69เห็นมันเมาเลยไปเซ็ตว่าปู่สิขี่คันนี้มาครับยิมไปเซ็ตโต๊ะเช้าพุ่นครับก็อยากให้ ปู่ให้โชคให้มันFC เฮาล่ะครับ พอดีปู่ก็บอกเอา คันมาแดงมาแก่สมบัติมาขนสมบัติพอดีครับ FC ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับอย่าลืมกุญแจเบอร์17แต่ว่าปู่ออกหน้าปูออกหน้าปู่ก็เป็นเก้าอยู่บ่แตงโมครับก็มาตรงกับตัวที่ปู่ต่ออายุให้แม่ครู่ตั้งแต่มือต่องวด917 916แล้วก็17 16แล้วก็10คอรออย่าลืม ครับอย่าลืมนะครับเด้อ ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนำกันคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ดำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับปู่บอกว่ารถหอยสังครับอยู่ข้างมั่งตีแตงโม
ค่ะ
ครับก็ระวังเพราะว่ามันก็มี หลายหลายรางวัล ครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะอาจจะมี3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือว่ารางวัลที่2รางวัลที่3จังซี่มันก็หลายตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับที่เข่งๆก็คือ917 916ครับ16 17แล้วก็10กว่าหลอ
ค่ะ
ครับให้สุกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ท่านช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆไปต่อกันอีกทีนึง ครับอยู่หอครับ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ตาสีสรุปตัวใดให้หลังจากแอดยิมนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับตัวลูกตัวเด็กที่ฝาก ปัจจัยมาครับจะขึ้นถวายปู่ให้ครับปู่สิย้ำตัวใดอยู่หอครับก็รอติดตามอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆแต่มู่ไม่ยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะ ค่ะเฮาตัดเลนเฮาก็อย่าลืม07นำค่ะ
ครับ07 17 เน้นๆก็คือ11716 ครับแล้วก็10ครับผมกันไว้ก็คือ70 ครับให้สุกๆมันๆ3ตัวเคียงๆก็คือ917
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
916ครับผมสุกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนคลิปนี้ครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ